โอ้โห หก frame rate ไอ้สัตว์
อะไรวะ อยากเล่นอยากลงไหนอะอยากลงไหน
โอเค ลง ลงไหนดีอ่ะลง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 
แถบไหนอะ
นี่เลย
โอเคท้ายสุดท้ายเรือ
<laughs> ถ่ายเรือเหี้ย
ท้ายนกดิเหี้ย <laughs> ไม่มันไม่ใช่นกมึงก็เห็นอยู่ว่าเป็นอินทรี
ไปไปไปแถวแถวเอ่อแถวเนี้ย
เกาะไหมเราไปลงเกาะบ้างไหม
เกาะตรงไหน เออได้ได้ได้
เนี่ยเนี่ย เราไม่เราไม่เคยลงเกาะเลย
พอลงมาปุ๊บสามสิบไอสัตว์เฮ้ยเกาะสามสวย
ขอเกาะ เอาไปเอาไปเอาไปเรียกกูไอ้เดี๋ยวกูจะอิสไฮนูนแม่งเลยเฮียกูมีปืนพกด้วย
เฮ้ยอีกน้อยหนึ่งไหนโชว์
นี่อิสไฮนูน
มึงคิดว่ามึงแจ๋วขนาดนั้นเลยเหรอวะอิทายนู่นมึงอะ
ไอ้เฮียเนี่ยแจ๋วสุด
<laughs> เออยังหาของอะไรไม่ได้เลยเหี้ย
เอา ไอ้เฮียของไม่มีจบแล้วไอ้ชีวิตอะพวกมึงกับกูอะ เฮ้ยปืนพกดับเบิลปืนพกเอสเคได้ปืนพกดีไอ้เฮียยังไม่มีของเลยเกมรีบเหรอพี่พี่รีบเหรอพวกผมจะตายนอกวงกันนะถ้างั้นน่ะ
<laughs> มึงก็รีบเข้าวงเหอะตอนเนี้ยไป
ไอ้นี่นี่นี่ปืนพกสีม่วง
เอาไปเลยกูมีสีฟ้าละ
จะบอกว่าสีม่วงดีกว่าถ้างั้นกูเอาแม่งเลยแล้วกันนี่
ก็กูมีแค่สีฟ้าใช่กูทำไงวะ เฮ้ยกล่องแดง
ทำไมผมมาเก็บสีม่วงที่กูมึงเก็บสีม่วงที่กูมันก็จะเอ้ยมึงบีบแล้วเร็วยังอ่ะเฮียแล้วไงกูไอ้เฮีย แล้ววงอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่นู่นเลย
โอ้พ่อมึงไอ้เฮียกูตายไอ้เฮียอย่างงี้กูตาย
<laughs> กูขับลูกบอลไปแล้ว
กูยังหวงของอยู่เลย
เฮ้ยมึงรีบๆมานะเว้ยวงบีบไม่รู้ด้วยนะเว้ย
กูจะตายกูจะครึ่งหลอดแล้วแรงจังอ่ะรูดของตายแล้วก็ตายนอกวงไปเลย
เฮ้ย
เชี่ยมันแรงยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอเคกูตายด้วยคนละ
เฮ้ยกูตายนอกวงอย่างเงี้ย
<laughs> ปั๊มฮิวโฟนปั๊มฮิว
ปั๊มเฮียอะไรอะกูตายนอกวง
<laughs> โน
อ้า
ไอ้เหี้ยโฟนกูต้องกลับไปช่วยไหมเนี่ย
เฮ้ยทันอยู่นะ ทันก็เฮียแล้ว
ไอ้เหี้ยมันก็เสีย
ไม่ อ้า
โฟนโอเค
อ้า
<laughs> เริ่มมามีประโยชน์อะไรมั่งวะเนี่ย
ยังไม่ได้ยิงใครเลยกูเฮีย ไปปืนอ่ะ
โอ้
เฮียมันจะเอาลูกบอล นั่นแหละได้โปสู้มันได้อยู่ โอเคตาย